ต้นนะครับ
ครับผมธนูเพชรวาขังมาไปครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสามสิบเอ็ดครับ
มาสอบเกินไปเท่าไหร่
หนึ่งจุดแปดครับ
อ่า ก็ทำนิดนึง คุมมากี่โลแล้วก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้คุณมาหกเจ็ดปอนด์เองครับแต่กล่าวมาวิ่งครับ
โอ้ก็สองสองสามโลนิดหน่อย
ครับ
นะก็กลับมาวิ่งอยู่แล้ว เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่เพชรยินดีครับ
มาซ้อมอยู่เพชรยินดีได้กี่วันเนี่ยไฟล์นี้
ประมาณยี่สิบกว่าวันครับ
ก็กลับมาซ้อมได้ยี่สิบกว่าวันแล้วนะผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่นี่
ครับ ก็หลักๆก็หลังขาวครับเพื่อนครับหลังขาวแล้วก็พี่เพชรมรกตครับ
อืม ครับผม
ครับ
นะวันนี้ต้องเจอใครครับ
เด่นภูไทยครับ
เคยเจอกันไหม
เคยเจอกันครับ
เจอนานหรือยัง
สองปีที่แล้ว
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะครับต่อยครับ
ชนะ ชนะเขามาด้วยลูกไหนวันนั้น
ก็ลูกตั้งดักเตะดักแทง
ลูกตังดักเตะฝีมือเขามีอะไรน่ากลัวบ้างวันนั้น
ครับ ก็มีแข้งครับแข้งขวา
อ่าวันนั้นก็เอาฝีมือชนะเขาเลย
ครับ
วันนี้เจอกันครั้งเห็นรูปร่างแล้วเป็นไง
ก็สูงกว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
คิดว่าไม่น่าจะผิดพลาด
ครับ
น่าย้ำแค้นได้
ครับ
หายไปปีหนึ่งเลย
ครับปีหนึ่งครับ
คิดว่ามีปัญหาไหมเนี่ย
ก็น่าไม่มีปัญหาครับ
ไม่น่ามีปัญหานะโอเค
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับย่างยี่สิบสี่ครับ
คนจังหวัด
คนสตูลครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ปล่อยหกสิบสามครับ
เป็นเพศเราเป็นมวยอะไรอ่ะ
เป็นมวยเข่าครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ถนัดขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยแปดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ก็ประมาณร้อยกว่าครั้งครับร้อยแปดสิบ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับก็ฝากพี่น้องช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
ขอบคุณครับ